ข้อนี้ต้องแอบอนุญาตขออนุญาต วงค่าต่ำสุดกับค่าสูงสุดไว้ก่อน นะครับ การสร้างตารางแจกแจงความถี่มันมีสูตรที่สำคัญที่อยู่ต้องจำก็คือ จำนวนชั้นของตารางแจกแจงความถี่ จะเท่ากับพิสัย หาร ความกว้างอันตรภาคชั้น งานนี้เขาบอกมาแล้วว่าต้องการเอาจำนวนชั้นเป็น5พิสัยเนี่ย คือ max ลบ min นะนี่คือเหตุผลที่ต้องวงไว้ก่อน119ลบ75หารด้วยความกว้างแต่ละภาคชั้น นะครับ119ลบ75เหลือเท่าไหร่ เหลือ44หนูก็คูณไขว้ไปเพราะฉะนั้นหนูจะได้ความกว้างแต่ละภาคชั้น เท่ากับ44หาร5 8.8 ปัดขึ้นครับเป็น9หมายความแบบนี้ครับ หนูก็มาสร้างแต่ละภาคชั้น จำได้ไหม เวลาสร้างเนี่ย มันต้องเป็นคะแนน แล้วรอยขีดก่อน และนี่ความถี่ งานนี้มี5ชั้นใช่ไหมลูก1 2 3 4 5คะแนนต่ำสุดเท่าไหร่75ถ้าความกว้างเป็น9ก็บวกเข้าไปแค่8ครับ75ถึง83นะเวลานับความกว้างก็นับเหมือนว่าชั้นนั้นจุ ตัวเลขได้กี่ตัวหนูนั่งนับไป75 76 77 78 79 80 81 82 83เห็นไหมมันจุได้9ตัว ชั้นต่อมาก็84บวกอีก8ครับ92 93บวกอีก8 101 101บวกอีก8 109โอ้โทษมันต้อง101ต้องไป102ละ102บวกอีก8 110 111บวกอีก8 119นะเห็นนะชนพอดี นึกภาพออกไหมครับ เดี๋ยวพี่หนึ่งบวกเลขผิดไหมเนี่ยบวก8บวก8 r บวก8 r บวก8อันนี้ โอเคนะครับ เขาบอกว่าพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าความกว้างเป็น m จบ m เป็น 9 และชั้นที่มีคะแนนต่ำสุดมีความถี่เป็น n หนูก็มานั่งนับว่าข้อมูลของหนูเนี่ยทั้ง30ตัวเนี่ย มีตัวไหนบ้างอยู่ช่วง 75ถึง83 1 2 3 อันนี้ด้วย 4 5 หมดยังช่วยพี่หนึ่งดูด้วยนะ เฮ้ยทำไมมีน้อยจัง 1 2 3 4 5เอานี่ 6 7 หมดแล้วมี7ตัว ใช่ป่ะ นับผิดนี่ฮาเลยนะ ให้คิดเลขยังไม่กลัวเท่าให้นับ <laughs> เดี๋ยวพี่หนึ่งขอแอบดูเฉลยหน่อย กลัวใจจริงๆ กลัวจะนับเลขผิด โอ้นั่นไงมี8ตัว 1 2 3 4 5 6 7หายไปไหนอีกตัวหนึ่ง ไหน 1 2 3 4 5 6 7ทำไมพี่หนึ่งนับได้แค่7ตัว 1โถนี่ตาลายนี่ตัวที่8ซ่อนอยู่นี่ ผมคนว่าหนูตะโกนบอกพี่ตั้งนานแล้ว นะมี8ตัวแล้ว n เป็น8 m บวก n ก็เลยตอบ17นะไปแอบดูเฉลยมาตัวที่8มันซ่อนอยู่ไหนจำได้ว่าตอบ17 <laughs> พอได้ไหมครับจำสูตรให้ได้ครับจำนวนชั้นเท่ากับพิสัยหารความกว้าง นะอ่ะผ่านไป